นาตาชา ลูกรักของ daddy คุยอะไรกันนะคะ ลูกรัก เมื่อกี้พูดไม่หยุดเลย พูดอะไร พูดอะไรคะเรา โอ้โอ้โอ้ขยับเองงั้นเหรอคะ หนูจะพลิกอีกใช่ไหมคะ ไหนไหนดูที่จะพลิกเหรอคะ ไหน ลองพลิกไหมจะช่วย เดี๋ยวจะช่วยเอาไหม มานี่มานี่พลิกฝั่งนี้บ้างพลิกฝั่งไหนตลอดเลยมาพลิกมานี่พลิกมาหาได้ดิ นี่ พลิกเลยพลิกเลย จะทำไม่ทันไหม Let's see tummy time. Try, try. One, two, tummy time. โอ้ เอาแขนขึ้นมาเดี๋ยวที่ช่วยอึ๊บเอาแขนขึ้นมาเดี๋ยวที่ช่วย เอาแขนขึ้นมาเดี๋ยวที่ช่วย โอ้เก่งมาก เก่งมาก tummy time tummy time แล้ว โอ้ tummy time เองแล้ว โอ้เก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลย หนูเก่งจังเลย tummy time แล้ว โอ้โหแข็งแรงค่ะ เก่งค่ะ โอ้ ขยับเองแล้วเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งที่สุดเลย โอ้ เย้ เก่งที่สุดเลย baby โอ้โจโจโอ้โห โอ้โห คอตั้งเลยลูก ดูดิ คอตั้งเลย โอเค พักก่อนเดี๋ยวหยุดถ่ายก่อนนะมาเล่นกันดูก่อน